บรรยากาศนะครับงานบางกอกบอนไซคอนเทสนะครับแม้จะผ่านมา สองสาม เดือนแล้วนะครับแต่ก็ยังตราตรึงอยู่ในใจนะครับ ก็ดูครับความอลังการธงที่เห็นนั้นก็คือธงหลายประเทศนะครับจากมาสเตอร์และก็ พี่น้องบอนไซจากทั่วประเทศนะครับกว่าหลายร้อยชีวิตนะครับเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับที่เป็นต่างชาตินะครับก็จะพามาชมนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่มาสเตอร์เมืองไทยเราสาธิตทำไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้อลังการนั้นครับครูหมึกนะครับคนดังของเรา นี่ครับ ป้ายใหญ่มากนะครับอลังการจริงนะครับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับไม้ที่ ศิลปินนะครับเอามาทำให้เราชมกันนะครับ นี่เป็นศิลปินประเทศไทยเรานะครับที่เอามาเกลียดต้องบอกว่า ทำได้อลังการมากนะครับแต่ละท่านนะครับต้อง ทุกท่านนะครับเก่งมากนะครับมีฝีมือกันทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละทีมแต่ละคนนะครับก็รู้จักกันดีนะครับในวงการ ซึ่งบางบางคนนะครับก็เราก็ยังไม่รู้จักนะครับแต่ว่า เขาก็ทำบอนไซได้อลังการเหมือนกันนะครับเพราะว่าฝีมือคนมีฝีมือในประเทศไทยเราเยอะมากนะครับที่เรายังไม่รู้จักนะครับก็ พยายามศึกษาแล้วก็เรียนรู้อยู่ครับอย่างผมเองก็จะเอามาถ่ายทอดให้ดูนะครับ ซุ้มไหน สายไหนที่ เก่งๆบางคนเขาก็ไม่ค่อยอยากออกสื่อนะครับคนเก่งๆหลายคนก็ไม่ค่อยอยากออกสื่อเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ว่าฝีมือนี้สุดยอดนะครับแต่ละคนนะครับนี่ดูครับตะโกหนู เยอะมากนะครับรอบนี้ ต้องบอกว่าตอนนี้ตะโกหนูนี้ดัง ของไทยเรานี้ดังไป ดังมากนะครับทางต่างประเทศทั้งทางมาเลแล้วก็ทางจีนนะครับ นี่เขาชอบมากนะครับตะโก เป็นไม้มงคลไม้ อ่า ที่ควรมีทุกบ้านนะครับเขาเป็นไม้มงคลสำหรับเขานะครับไม้ดำ นี่ครับตะโกหนูมีบางต้นนะครับที่ มาเลเซียซื้อในงานเลยนะครับซื้อปิดในงานเลยนะครับ คือปิดกันสดๆเลยนะครับ อ่า ตะโกนะครับ คือมาเลเซียก็มาร่วมงานเยอะนะครับนี่ของพี่ปุ้ยปูนปั้นนะครับ พี่ปุ้ยปูนปั้นทำ กระถางคลาสสิกมากนะครับของปาต๊อกนี่ของจานตั้มกระถางก็คลาสสิกเหมือนกันนะครับกระถางคลาสสิกมาก นี่มีฝีมือไม่ใช่เฉพาะทำบอนไซนะครับแต่ละคนบางคนนี้เป็นช่างปั้นที่แบบ ทำเป็นอาชีพเลยนะครับอย่างอาจารย์ตั้มโคราชนี่ก็ทำ อ่า เครื่องปั้นโรมันอะไรแบบเป็นขายเป็นอาชีพนะครับมีพนักงานหลายสิบชีวิตนะครับ นี่ครับตะโกหนูแบบสุดยอดนะครับต้นใหญ่มากอันนี้น่าจะของทาง อ่า อยุธยานะครับ ดูครับโอ้แต่ละต้น นี่ทางภาคใต้นะครับทางภาคใต้ ใจรักมากนะครับพี่น้องทางใต้ มาร่วมงานใกล้ไกลนะครับ ไปหมดเลยนะครับ ทีมสายบิดทีมอ่า ทางมีอุปนายกทางใต้ก็มีอาอาจารย์อำพรนะครับสนสายเทพทะโล นี่ครับมีมะขามสวยๆหลายต้นนะครับ หลายต้นที่มาร่วมนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นที่ถูกตาต้องใจนะครับ ใครไปที่นี่ก็จะได้เห็นหมดนะครับว่าโอ้ก่อนจะเอามานี่ก็สุดยอดแล้ว พอทำออกมานี่ ก็สุดยอดกว่านะครับ นี่อย่างต้นนี้ต้นนี้นะครับ น่าจะอ่ามาเลเซียซื้อไปเลยนะครับทำเสร็จก็เขาก็มาซื้อจ่ายเงินสดๆเลยนะครับ ผมก็ อยู่ในเหตุการณ์ก็ถ่ายคลิปอัพให้ลงลงให้ดูไปแล้วนะครับสำหรับ อ่าซื้อขายตะโกกัน นะครับก็ได้อานิสงส์ไปนะครับ คนที่อ่าจัดงานแล้วมาร่วมงานก็ได้อานิสงส์จากงานนี้กันเยอะนะครับ ก็มีดิวข้างนอกกันอีกหลายคนนะครับ ก็เป็นอานิสงส์ก็เป็นมีอย่างเช่นอาจารย์ สมคิดนะครับ ก็ติดต่อให้โดนติดต่อให้ไปวาดรูปที่บอนไซโลกด้วยนะครับนี่ ก็หลายๆคนนะครับ ก็งานนี้ก็เป็นงานที่ทำให้ ต่างชาติมองบอนไซไทยไปอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่า ท่านนายกนี้สุดยอดจริงๆนะครับ ทุ่มทุนสร้างแล้วก็ทุ่มเทมากๆกับวงการบอนไซไทยนะครับทำให้บอนไซไทยเราเป็นที่รู้จักของอ่าต่างชาตินะครับ ก็มีต้องไปเดโมต่างประเทศอีกหลายงานนะครับ ท่านนายกต้องบอกว่า ตอนนี้ก็เมืองไทยเราก็ดังไปไกลแล้วนะครับ แล้วยิ่งเราจัดงานอย่างนี้เขามาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไปนะครับ ก็ไปพูดกันปากต่อปากนะครับ งานนี้เป็นงานที่ใหญ่แล้วก็เป็นที่ประทับใจนะครับของต่างชาติมากนะครับ กินอิ่มนอนอุ่นนะครับ บอนไซสวยงามนะครับ นี่ทำให้ ประเทศไทยเราเป็นที่รู้จักนะครับ ก็ งานนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ท่านนายกก็ดีใจนะครับ ในนาม จัดงานในนามของบางกอกบอนไซนะครับ ก็ขอให้ท่านนายกสุขภาพแข็งแรงไปนานๆนะครับ แล้วก็จะได้จัดงานให้เรา ได้ชมแบบนี้อีกนะครับ ไม่รู้จะมีใครจัดได้แบบนี้อีกไหมนะครับ บางกอกบอนไซ